นิตยสารหวยล็อตงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ให้เลขเด่น หนึ่ง หก สี่ เลขเด่นในตาราง หก สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม เลขเด่น หก เข้าหลักร้อยหลักหน่วยบน หลักสิบล่าง นำเลขเด่นในตารางทีเด็ดหวยล็อตจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด หก เจ็ด ขุนพันนำโชคงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ให้เลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เลขชุดสองตัว ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด เลขชุดสามตัว หก ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สอง หก ห้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด สอง หก เจ็ด เจ็ด ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม เลขเด่น หก เก้า เข้าสามตัวบน หก เก้า หก เลขชุดสองตัว เก้า หก เข้าสองตัวบน สามตัวตรงพารวย งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ให้เลขเด่น แปด สี่ สอง